เพื่อนๆรู้จักผัดสามเหม็นกันไหมคะ วันนี้หญิงจะมาทำผัดสามเหม็นให้ดูกันค่ะ หญิงขอมวยผมเตรียมความพร้อมก่อนนะคะ เตรียมวัตถุดิบค่ะ หญิงมีชะอม แล้วก็สตอ เก่าเก็บมากเลยค่ะ ไม่รู้จะทำเมนูอะไร วันนี้หญิงก็เลยมาทำเมนูผัดสามเหม็นค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เด็ดชะอมรอไว้นะคะ เด็ดแต่ส่วนอ่อนๆของเขานะคะ แล้วหญิงก็จะมาแกะสตอค่ะ วิธีการแกะสตอนะคะ ก็ฝานไปตรงกลางๆเม็ดนะคะ ฝานแบบเฉียงๆค่ะ ถ้าเกิดเขายังสดอยู่เขาจะออกมาทั้งเยื่อเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดไม่สดแล้วจะแกะลำบากนิดนึงค่ะ จัดการล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ หญิงก็จะเตรียมพริกกระเทียมนะคะ ปั่นแบบนี้เลยค่ะ ระดับความเผ็ดแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ มาเริ่มผัดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยค่ะ และหญิงก็จะไปหาไข่นะคะ และก็หมูสับค่ะในตู้เย็น หลังจากน้ำมันเริ่มร้อนแล้วใส่พริกกระเทียมลงไปผัดค่ะ ผัดจนส่งกลิ่นหอมเลยนะคะ จากนั้นหญิงจะใส่หมูสับลงไปผัดค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าหมูสับใกล้จะสุกค่ะ และหญิงก็จะใส่ไข่ลงไปค่ะ วันนี้หญิงใช้ไข่ไก่ 3 ฟองค่ะ ผัดจนหมูสับและไข่สุกแบบนี้ค่ะ ใส่วุ้นเส้นลงไปได้เลยค่ะ วุ้นเส้นเราจะตัดก่อนก็ได้นะคะ เพื่อที่จะให้เขาทานง่ายค่ะ ใส่วุ้นเส้นลงไปแล้ว เติมน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยค่ะ มาปรุงรสกันค่ะ หญิงจะใส่ซอสหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย และผงชูรสค่ะ จากนั้นผัดส่วนผสมให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ ผัดจนกว่าวุ้นเส้นเริ่มสุกเลยนะคะ และหญิงก็จะใส่กระเทียมโทนดองไปค่ะ กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ หญิงซื้อมาจากโลตัสค่ะ ไปซื้อตามได้ค่ะ และเราก็จะใส่ชะอมและสตอลงไปค่ะ ผัดเขาให้เข้ากันอีกสักครู่นะคะ และเราก็จะมาชิมรสดูค่ะ ว่ารสชาติโอเคหรือยัง หญิงยังคิดว่ายังไม่เค็มนะคะ หญิงก็จะใส่น้ำปลาลงไปค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมซอสหอยและน้ำตาลลงไปอีกค่ะ ชิมดูนะคะ เมื่อได้รสชาติที่ต้องการแล้ว ก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดสามเหม็นของหญิง เพื่อนๆเคยทานหรือว่าเคยลองทำทานไหมคะ เมนูนี้อร่อยดีนะคะ หญิงก็ชอบค่ะ <laughs> หญิงชอบหลายเมนูเลยนะคะ มาเตรียมจัดใส่จานแล้วไปเสิร์ฟกันค่ะ หญิงลืมบอกไปค่ะ ตอนที่เราผัดกระเทียมโทนนะคะ กระเทียมดองค่ะ เราใส่น้ำกระเทียมเข้าไปด้วยนิดหน่อยได้นะคะ จะเพิ่มความหวานและก็ความหอมค่ะ ใครคิดเมนูยังไม่ออกนะคะ ลองนำเมนูนี้ไปทำทานกันดูนะคะ มีเพื่อนๆถามหญิงกันมาหลายคนเลยนะคะ ว่าทำกับข้าวเยอะๆ แล้วหญิงกินหมดไหม หมดค่ะ อันนี้มื้อเดียวหมดเลยค่ะ จานแรกหมดไปแล้วค่ะ อันนี้จานที่สองค่ะ <laughs> พรุ่งนี้หญิงจะมีเมนูอะไร เพื่อนๆอย่าลืมติดตามชมด้วยนะคะ